สวัสดีครับ <coughs> สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องชาว YouTube ทุกท่านครับผม อยู่กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์นะครับ สวัสดีพี่น้องชาวเพจ Facebook ด้วยครับมงคลซาวดัมซิ่ง หลังจากคลิปที่ผมลงครับคันนี้ Hino Mega Series ห้าร้อย ครับ มากับเครื่องยนต์ เจ โอ แปด ซี มาพร้อมเทอร์โบครับผม <coughs> ในราคาพร้อมทะเบียนนะทางด้านเจ้าของรถบอกว่า เจ็ดแสน บาทครับ หลังจากนั้นก็มีพี่น้องทักมาหาผมเยอะมาก เย้ <laughs> คลิกเมร มีพี่น้องทักมาหาผมเยอะมากเลยครับ <coughs> ว่าอู่นี้อยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมจะไปถามทางด้านเจ้าของรถให้ครับผม ไปด้วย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  สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เจอกันอีกแล้วครับพี่น้องกับ อะไรนะเสียเต้ยใช่ไหม
ครับ
เสียเต้ยดัมซิ่งครับผม โอ้ คลิปที่แล้วลงไปนี่พี่น้อง เอฟ ซี ถามมาเยอะมากเลย เออเช็ดเช็ดเกือบระเบิดอะกับคันเนี้ย จริงๆหรือเปล่าเนี่ยราคาที่ซื้อมาเนี่ย
จริงครับ
จริงนะ
ครับ
ชื่ออูอะไรจำได้ไหม
จำไม่ได้
จำชื่ออูไม่ได้โอ้แล้วใครพาไปซื้อ
น้าครับ
น้าน้าในหมู่บ้านนะ
ใช่
เป็นคัสซีไทยหรือคัสซีนอกนะ
เขาบอกว่าเขาสีนอก
เขาบอกว่าคัสซีนอกไอตอนตอนไปซื้อนี่ได้ไปดูเลยไหมว่าอ่า
ดูครับ
เป็นหัวลากคัสซีมาเลยจ้ะ
ใช่
เครื่องมาด้วยป่ะ
เครื่องมาด้วย
เป็นตัวนี้เลยใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วก็เรามาสั่งทำสีเอา
ใช่ครับ
อ๋อ
ตอนไปดูดำยังไม่ได้ขึ้นนะ
ยังไม่ได้ขึ้น
ครับ
อืมราคาเจ็ดแสนครับพี่น้องพร้อมเล่มพร้อมทะเบียนเลยใช่ไหมครับ
ทั้งหมดเลยครับ พร้อมโอนอะไรหมด
พร้อมโอนหมดเลย
ครับ
โอนด้วยนะ
ใช่ครับ
ยะ
ทุกอย่างเลย
โอ้โหแปลว่าเรากำแต่เงินไปเจ็ดแสนพอแล้วก็รอสั่งกี่เดือนครับ
เดือนครึ่งนะ
เดือนครึ่ง
ครับ
ได้ขับเลย
ใช่
โอ้แจ๋วแจ๋วนี่ครับแล้วก็ได้ เจ โอ แปด ซี ด้วยนะสุดยอดเลยครับ ไปเลือกเองเลยบอก
ครับไปเลือกเองอะ
โอ
ไป้ดูเลย
เลือกได้ดีด้วยนะเนี่ย นี่สภาพภายในก็ปกติทั่วไปครับสวยครับ แต่พรมน่าจะไม่ได้ถอดซักเนาะ
ครับ
นี่ครับ พรมน่าจะยังถ้าถอดซักก็แจ่มเลยครับ แต่โดยรวมผมว่าโอเคนะ นี่ครับ กระจกก็น่าจะ โอ้ไม่เอี่ยมเลยนะกระจกนี่ ไหนอูเขาอยู่ที่ไหนนะ
ทางไป พนมรุ้งอะครับ
ทางไปพนมรุ้ง
ใช่
เอาสมมุติว่าไปจากกระสังเราอะสี่แยกประโคนชัยแล้วไปตรงอีกบ่
ใช่ครับ
พอไปตรง
ไปเส้นนางรองอะครับ
ไปเส้นนางอ๋อสี่แยกประโคนชัย ไปเส้นนางรองก็เลี้ยวขวาไม่ใช่นะ
ใช่ครับ
สี่แยกประโคนชัยแล้วเลี้ยวขวาใช่ไหม
เลี้ยวขวา
ไปเส้นนางรอง
ใช่
ไปออกจากประโคนชัยไปไกลไหม
สิบกว่าโลเนี่ยเหรอ
สิบกว่าโล
ใช่
อูอยู่ติดติดถนนเลยบอก
เข้าไปในหมู่บ้าน
อ๋อมันอยู่ในหมู่บ้าน
ครับ
เขาทำรถ
ชื่อหมู่บ้านเกษตรสมบูรณ์นี่แหละครับ
หมู่บ้านเกษตรสมบูรณ์
ใช่ครับ
เขาทำรถดำโดยเฉพาะเลยบอก
ครับ
อ๋อ ทำรถดำอย่างเดียวเลยนะ
ครับ
ทำเยอะไหม
ก็เขามาจอง วันนี้จะบอกว่าเขามาจองอีกคันหนึ่งแล้ว
วันนี้นะ
ครับ
ยะ มีเฟซมีอะไรแกบอก
มีแต่ไลน์ครับ
อ๋อเป็นไลน์ มีเบอร์โทรอู่ไหม
มีอยู่ครับ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอหน่อยครับ
ครับ
เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวหาไปไปหารีวิวอู่ให้พี่น้อง เอฟ ซี หน่อย หลายท่านก็ ให้ไปถามให้ไปหาอู่ให้ครับ เดี๋ยววันไหนว่างก่อนนะหาค่าน้ำมันรถก่อนครับ
คันที่เขามาจองประมาณ หกสิบห้าครับอีซูซุ
ฮะ หกสิบห้าเองนะ
ครับ
อืมยะสเปคดำอะไรนี่เราสั่งได้เลยไหม
สั่งได้
สั่งได้
ครับ
อันนี้ได้สั่งไหมหรือว่าสเปคอูเลย
อันนี้เขาทำให้เลยครับแค่ไปจองเขาก็ทำให้เลย
อ๋อสั่งสเปคอู อ๋อ พักเที่ยงยังครับ
ยังเลยครับ
ยังบอก
เพิ่งขนได้สามเที่ยวเอง
นะ เดี๋ยว เอางี้เดี๋ยวรอพักเที่ยง รอพักเที่ยงให้รถจอดเดี๋ยว ผมจะพาชม ดัมชมต่างๆของรถนะครับ รออีกคลิปก็แล้วกันเร็วคลิปนี้ผมก็ มาถามครับว่า อ่า ที่ เอฟ ซี ถามกันมาว่าใช่หรือเปล่าราคานี้ครับ เจ้าของบอกว่าใช่เนาะ เจ็ดแสน วันนี้ก็เป็นวิ่งงานวันที่เท่าไหร่วันที่สาม
ใช่
วันที่สามครับของรถคันใหม่ มีปัญหาอะไรยัง
ไม่มีอ่ะ
ไม่มี เติมแค่น้ำมันอย่างเดียว
ใช่ครับ
แล้วก็
น้ำ
น้ำแล้วก็ที่สำคัญที่สุดก็อะไรกรองใช่ไหม
ครับ ครับดูน้ำมันเครื่อง
อืมดูน้ำมันเครื่องแล้วก็กรอง
เป่ากรอง
เป่ากรองครับ
หม้อน้ำ
แต่ไม่ฝุ่นอย่างนี้ก็ไม่ไม่ค่อยเท่าไหร่เนาะกรอง
ครับ
เพราะว่าฝนตกครับ ได้กี่เที่ยวครับวันนั้น
วันแรกได้ยี่สิบสามเที่ยว
ยี่สิบสาม มาวิ่งกลางวันแล้วนะ
ครับ
โอ้วิ่งครึ่งวันได้ยี่สิบสามเที่ยว แล้ววันที่สองอะ เมื่อวานเหรอ
วันได้ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดเที่ยว
อ๋อแต่วันนี้วิ่งไกลนะนี่
วิ่งไกล
<laughs> ไปกลับกิโลนี่ห้าโลได้มั้ย
น่าจะได้
น้ำมันเท่าเกเบิกให้บ่
ครับ
นี่อ่ะสนับเลย
โอเคให้วันละพัน
อ๋อให้น้ำมันวันละพัน
ครับ
ยะ แจ๋ว นี่นะ ก็ผมผมว่าโอเคนะสภาพโดยรวมเนี่ย สำหรับราคานี้นะครับราคา ชุดแต่งนี่ก็แต่งมาจากอู่เลยเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ครับชุดแต่งจากอู่ ที่ประมาณรอบกี่พักเที่ยงนี่
ไม่แน่ใจ <laughs> ต้องรอดูแมคโครก็จอด
อ๋อ โอ้ทีมงานรถไถซิ่ง อันนี้กระบอกดันนี่เหมือนกับกระบอกมาไอ้นอกเลยบอก
ว่าสี่ตัน
สี่ตันใช่ไหม
ของนอกครับ
สี่ตัน สี่ตันนอก โอ้เสียนม เสียนมนี่ได้ข่าวว่าเฟืองท้ายมีปัญหาแล้วครับ เดินดูหลายอู่ไหมก่อนออกอะ
ตอนผมดูผมไม่ได้ เดินดูหรอกเห็น
อ๋อ
น้าเขาบอกว่าพาไปดูรถอูเดียวเนี่ยแหละ
น่ะ
ผมก็ไป
ไปเลยว่าไปจองเลย
ครับ
ใช้เงินจองเท่าไหร่ตอนนั้น
หนึ่งหมื่นนะ
จองรถหนึ่งหมื่น
ใช่
อืม แต่เงินมีอยู่แล้วใช่ไหม
มีครับ
โอ้ ก็คือ สดนี่สดธกสป่ะ
ไม่ครับเงิน
สดเลยนะ
ใช่
อู้ เสียเตอร์ยังไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> โอ้ เจ็ดแสนครับไม่ธรรมดานะ แต่ผมว่าราคาดีนะราคาเนี้ย ถือว่าไม่แพงครับ เนาะ
ครับ
เพราะปกติก็มีแต่เก้าแสนกว่า
ครับ
ยิ่งเป็น แปด ซี ด้วยก็เก้าแสนปลายครับ ชนล้านแหละ ถ้าแต่งประมาณนี้ก็น่าจะเก้าสิบกว่าๆนะ เพราะว่าปีนี้
เจ้าของร้านเขาคุยง่ายครับ
นะ
ใช่
เจ้าของร้านนะ
ครับ
แต่เสียดายจำชื่อร้านไม่ได้เนาะ เขาขึ้นขึ้นเยอะไหมตอนนี้
ขึ้นเขาว่าจะขึ้นอีกครับ ประมาณอีกคันหนึ่ง
อืม
คันหนึ่งเขามาจองไว้แล้วแต่อันนั้นต่อดำไว้แล้ว
อ๋อ มีมีหัวคาซีให้เลือกหลายคันไหมครับ
ตอนไปสองคันเองครับ
อ๋อสองคัน ก็ดูเชิงไปก็น่าจะประมาณแบบว่า เอ่อ รอลูกค้าสั่งโอ้ยหัวคัสซีก็มีอยู่ไม่เยอะเนาะ
ครับ
แล้วก็สั่งเอาครับ ประมาณนั้น ก็โอ้ก็ลองไปดูนะครับถ้าใครอยู่แถวแถวนั้นก็ ส่งข่าวมาหน่อยครับผม หรือว่า เอฟ ซี ที่กำลังมองหาอยู่ก็ลองไปดูครับ อันนี้ถ้าวิ่งเส้นสองสี่อ่ะ ก็คือประโคนชัยใช่ไหม นับจากประโคนชัยไปเส้นนางรองครับประมาณสิบกว่าโลใช่ไหม หมู่บ้านอยู่ซ้ายมือหรือขวามือนะ
ซ้ายมือ
ซ้ายมือ
ในหมู่บ้านครับ
ครับที่ที่เขาต่อรถอ่ะ
เข้าไปตรงก็ประมาณ สองกิโลก็ขวามือครับมีสี่แยก ไปเจอสี่แยกแรกก็เลี้ยวขวา
อ๋อ หมู่บ้านอะไรนะ
เกษตรสมบูรณ์ครับ
เกษตรสมบูรณ์ หรือว่าเดี๋ยวว่างๆผมจะพาพาไปชมครับ เดี๋ยวไป อ่าเล่นที่อู่ อันนี้โอนโอนยังครับ
ยังนะครับรอทะเบียนประมาณเดือนครึ่งครับ
อ๋อรอทะเบียนเดือนครึ่ง
ครับ เมื่อเช้าเอารถไปขนส่งครับ
เอาไปขนส่ง
ใช่ครับไปวัด
วันนี้นะ
รถครับไปเช็ค
ไปที่บุรีรัมย์อ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อ เจ้าของอู่เขาก็มาด้วยบอก
มาครับ
อ๋อเอารถไปจดใช่ไหม
ใช่ครับไปวัด
เพื่อที่จะลงเล่มบอก
ไปวัดรถด้วยครับเช็ค
อ๋อทีนี้ก็รอทะเบียนอีกเดือนครึ่ง
ครับ ครึ่งสองเดือนเนี่ย
ก็ เอาแล้วเรื่องโอนเนี่ยเขาโอนให้เลยบอก ทางอู่อ่ะ
ใช่ครับ
อ๋อเขาออกค่าโอนให้เลย
ใช่ครับทุกอย่าง
โอ้โอ้แจ๋วแจ๋วดีมากเลยครับ อ่ะเดี๋ยวอ่ารอรถรถตักครับ เดี๋ยวตอนรถจอดผมจะพาเดินชมครับภายนอก อ่ะ นี่ครับ เป็นสีเขียวมิ้นท์หรือเปล่าสีเขียวมิ้นท์หรือเปล่าเนาะ เขาเรียกก็นุ้ยเหรอเขาเรียกว่าสีเขียวมิ้นท์เลยเนาะสีนี้ นี่ครับ ก็ชุดแต่งเขาก็จะให้มาเป็นกันชนเลดครับพี่น้องกันชนเลด กระจกนาซาแล้วก็ราวไฟข้างบนครับ ถือว่าราคานี้ไม่แรงครับเพราะว่าพี่น้อง เอฟ ซี หลายท่านถามมาเยอะเลย นี่ครับ ชัดซีก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง อ่าแต่ตัวเหล็ก ตัวเหล็กรางนี่เขาจะเป็นเหล็กเขาพับมาเลยเนาะ ทรงกระบะก็สวยอยู่นะทรงกระบะเนี่ย น่าจะระแนงสองไม้ครับ ถือว่าราคานี้ราคา ราคาแบบ ดึงดูดใจมากครับดึงดูดใจมากเลยราคานี้ เจ็ดแสนพร้อมเล่มทะเบียนโอ้โห ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้กับผมมงคลซาวดัมซิ่งไทยแลนด์ด้วยครับพี่น้อง ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเลยครับที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผมสวัสดีครับ